มาเลี้ยงแซนน้อยกันเถอะ <laughs> เอาละนั่นขอเริ่มจากพาเพลัสจัดไป
รับทราบ เอาละนะ อยู่ไหนเอ่ย
ฮะ
อยู่นี่ไง
<laughs>
<laughs>
เออทำไมเด็กคนนี้หัวเราะตาแข็งจังเลยนะ <laughs> โอเค ไปเวอร์ชันถัดไปดีกว่า เอาละต่อไปตานายนะเฟล เอาละพับเฟลพร้อมไหม พร้อมนะ ทำไมฉันต้องทำมันด้วย เอานะเอานะมันเพื่อสีสันไง เอาละฉันวางไว้ให้แล้วนะ ใส่ตรงนี้โอเคไหม เอาล่ะนะ เอาเลย พับ เอาละนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไง ดูท่าจะตกใจไปแล้วฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูท่าจะยังไหวอยู่แล้วก็ดูเหมือนเขาจะชอบซะด้วยสิ <laughs> ไอ้คนจัดไปเลยดีกว่านะ เอาละต่อไปก็ตาสวาปเทลแล้วนะ มาดูกัน พับพร้อมไหม
แน่นอน
ส่วนแซนตาแป๋วขนาดนั้นน่าจะพร้อมแหละ โอเค เอาละนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะ
ฮ่าฮ่าเอาละนะซัน อยู่ไหนเอ่ย
ฮะ บูอยู่นี่ไง
<laughs> เอาอีก เอาอีก
อ้าวคาวาอี้น่ารักไปเลยเว้ยน้องกูดูท่าจะคั่งไปแล้วแฮะ <laughs> เอาละงั้นเราขอจบเพียงเท่านี้ เราขอทำการไปมัดตัวพับสักครู่นะ ไว้เจอกันใหม่ครับ เจอกัน <laughs>